เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:05 น.พลเอกประวิตรฟังรายงานการบริหารจัดการน้ำจังหวัดสระแก้วพร้อมติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารด่านศุลกากรอรัญญประเทศ 13:13 น.การลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 7.72 จุดแตะ 1,641.44 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 55,701.39 ล้านบาท 13:29 น.นายแพทย์ชลน่านเรียกร้องกระทรวงสาธารณสุขเร่งเตือนภัยป้องกันควบคุมโรคที่มากับน้ำท่วมขังลดอัตราการป่วยอัตราการเสียชีวิตจากโรคฉี่หนู 13:42 น.จุรินทร์ควงอดีตสสตราดภาคตะวันออกประชุมแก้ปัญหาเศรษฐกิจเดินหน้าเชิงรุก 17 มาตรการดันส่งออกผลไม้เปิดด่านชายแดนหวังสร้างรายได้เข้าประเทศล่าสุด 13:50 น.โคราชเร่งปูพรมฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กและเยาวชนที่แจ้งความประสงค์ลุยเป้าครบ 100% เขตอำเภอเมืองใน1สัปดาห์
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup